เขาก็สั่งของแบบว่าไม่หยุดไม่หย่อนนะผมสั่งเสร็จแล้วก็ยังถามพี่อีกว่าพี่มีอะไรเพิ่มเติมที่แนะนำอีกไหมพี่ก็บอกนี่ถ้าจำเป็นถ้ามีงบก็ดีแต่ถ้าไม่มีงบก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไว้ค่อยเปลี่ยนก็ได้เอามาเลยพี่จัดมาเลยพี่จัดมาเลย มาผ่านอีกวันสองวันเอาอีกสั่งจนเป็นของเยอะขนาดนี้จริงๆพี่ก็บอกว่าน้องสั่งเยอะขนาดนี้เปลี่ยนเป็น53 54ดีกว่าไหมน้องบอกไม่เป็นไรผมสะดวกที่จะทำ50มิลกำลังอัดนี่โคตรตึงนะวิ่งแก๊ปวิ่งวินเนี่ยอย่าลืมเด็ดขาดเลยปั๊มน้ำมันเครื่องแต่งกับปั๊มติ๊กไม่ใช่ว่าถ่ายน้ำมันเครื่องบ่อยๆแล้วจะไม่เสียหายไม่พังบางทีมันอาจไปอุดตันแรงฉีดไม่พอใช้วันหนึ่งแรงฉีดไม่พอน็อกหลับลูกเบรกลูกติดจบเลยและก็สามารถต่อยอดทำ53ได้โดยที่ว่าเปลี่ยนแค่เสื้อลูกนะครับผมและก็แคมนะครับผมสปริงวาล์วแค่นั้นเองนะครับผมที่เหลืออย่างอื่นสามารถใช้ของเดิมได้แล้วก็แต่งฝาจะเป็นฝาอัปเกรดหรือจะเป็นฝาเดิมแต่งเอาก็ได้ยืดหยุ่นได้ประมาณนี้ถือว่าเป็นชุดที่โคตรคุ้มนะ สวัสดีวัยรุ่นเดี๋ยววันนี้มาดูชุด 110i Super Cub บล็อกเครื่องตัวเก่าอันนี้จะเป็น50มิลกำลังอัดเต็มระบบนะครับผมชุดนี้ก็ถือว่าของโคตรครบเลยเดี๋ยววันนี้มาบอกให้หมดเลยว่า guideline แนวทางการไล่ยังไงนะครับสามารถต่อยอดไป53 54ได้ยังไงในชุดนี้นะครับแบบคุ้มเลยนะครับสามารถต่อยอดได้เลยในชุดเดียวแล้วก็เดี๋ยวมาดูความสำคัญของแต่ละอย่างของแต่ละชิ้นนะครับการไล่แนวทางทุกอย่างมีหน้าที่อะไรบ้างจบครบในวิดีโอเดียวกันเลยนะครับมาเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยแบบด่วนๆตามสไตล์พี่เหมือนเดิมโอเคนะครับจริงๆแล้วของอ่ะแต่ละชุดอ่ะมันมีเยอะมากกว่านี้นะแต่พี่ยกตัวอย่างมา สักชุดแล้วกันเพราะว่าวันหนึ่งของมันเยอะจะให้ยกตัวอย่างทุกชุดไม่ไหวนะครับของมันเยอะจริงๆนะครับขอบคุณทุกคนนะที่สั่งเข้ามานะครับอันนี้ไปนครราชสีมานี่ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยชุดนี้พี่บอกเลยว่าน้องคนนี้โคตรตึงตึงยังไงใช่ป่ะ เขาถามของพี่ว่าถ้าพี่ผมจะทำ50มิลเนี่ยนะครับผม มันต้องมีอะไรบ้าง นะครับต้องมีของอะไรบ้างพี่เขียนของมาให้หน่อยราคามาให้หน่อยเดี๋ยวผมสั่งเลยโอ้โหพร้อมโอนเลย เขาพูดมาเองเลยแล้วเขาก็สั่งของแบบว่าไม่หยุดไม่หย่อนนะผมสั่งเสร็จแล้วก็ยังถามพี่อีกว่าพี่มีอะไรเพิ่มเติมที่แนะนำอีกไหมพี่ก็บอกนี่ถ้าจำเป็นถ้ามีงบก็ดีแต่ถ้าไม่มีงบก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไว้ค่อยเปลี่ยนก็ได้เอามาเลยพี่จัดมาเลยพี่จัดมาเลย มาผ่านอีกวันสองวันเอาอีกสั่งจนเป็นของเยอะขนาดนี้จริงๆพี่ก็บอกว่าน้องสั่งเยอะขนาดนี้เปลี่ยนเป็น53 54ดีกว่าไหมน้องบอกไม่เป็นไรผมสะดวกที่จะทำ50มิลกำลังอัดนี่โคตรตึงนะผมของขนาดนี้จริงๆทำ53แบบสบายๆนะ53 54อ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยอ่ะอันนี้ก็จะเป็นเสื้อลูกกิฟล็อกสลักแหวนสูบครบเลยนะครับผมอันนี้จะเป็นลูกเนื้อทรงฟอสกระโปรงเล็กนะครับผมอันนี้เป็นลูกที่ดีที่สุดเท่าที่พี่ใช้มาแล้วนะครับผมตัวนี้จบสุดแล้วนะครับนี่ นะครับผมโอ้โห ลบวาล์ว CNC เรียบร้อยแล้วก็อันนี้จะเป็น cam พร้อม bush cam นะครับผมใส่ได้เลยมีทุกรุ่นนะครับผมมีทุกรุ่นราคาอาจจะถ้าเป็นบล็อกเครื่องตัวใหม่เนี่ยจะราคา900 บาทรวมส่งแต่เป็นบล็อกเครื่องตัวเก่าแบบนี้700 บาทรวมส่งนะครับผม cam แข่ง cam อะไรมีหมดนะครับรถทริป touring ดันโลใช้งานอะไรก็แล้วแต่นะครับรถแข่งรถเชงมีหมดนะครับผมแล้วก็สปริงวาล์วคู่นอกเนี่ยใส่คู่เดียวจบไม่ต้องไปซ้อนตัวในนะครับผม เอาแหวนลงบาวาล์วใส่ทั้งไอเดียเสียเปลี่ยนซิงเกิลวาล์วใหม่เดี๋ยวซิงเกิลวาล์วพี่แถมไปให้ด้วยแล้วก็ใส่ไปได้เลยตรงรุ่นนะครับผมมีทุกสเปคเครื่องยนต์นะครับต่อมาก็คือ เรือนกับหัวฉีดอันนี้เรือน28 มิลนะครับผมคว้านจริงๆ50 มิลควรจะใช้อยู่ประมาณ27นะแต่พี่บอกน้องเขาว่าเอา28นะน้องเขาน้ำหนักไม่ได้เยอะเอาใช้28นะเผื่อต่อยอดไปทำ53ได้ ยังใช้ได้นะครับผม28 มิลสบายเลยจะได้ไม่ต้องซื้อใหม่ อันนี้เรือนแท้คว้าน CNC นะครับแล้วก็หัวฉีด1หัวหัวฉีดไล่แก้น้ำมัน95นะชุดนี้หัวฉีดนะครับหัวฉีดนี้พี่บอก guideline ให้แค่นี้แล้วกันว่า125 cc ถึง145 cc ยืดหยุ่นประมาณนี้แต่ขึ้นอยู่กับอะไร ลูกหัวสูบอะไรก็แล้วแต่นะ cam เคิมทุกอย่างมันต้องลงตัวกันพี่บอก guideline ประมาณนี้นะพี่ไม่ได้รับปรึกษาเรื่องปัญหารถนะแต่ว่าพี่บอก guideline ให้ เท่านี้นะครับผมส่วนของน้องเขาเนี่ยมีตามสเปคอยู่แล้วนะครับผมต่อมาก็คือ น้องเขาจะเอาคอลีดมีเนียมกับแป้นรองไฟเบอร์ด้วยแต่พี่บอกว่าถ้าลูกกำลังอัดอ่ะ เอาคอลีดเดิมก็ได้จะได้ไม่ต้องนั่นมันจะได้แบบว่าขึ้นแรงเต็มเร็วนะครับเพราะว่าเราใช้เรือน28แล้วไงแล้วพี่ก็แต่งให้เรียบร้อยรับให้เรียบร้อยสวยงามโจ๊ะๆนะครับเอาไปทากาวตรงนี้ก็ประกอบได้เลยนะครับผมแล้วก็ตั้งรอบเรือนใหม่อะไรใหม่ก็เรียบร้อยก็คือจบนะครับ ถามว่าเดี๋ยวต่อไปถ้าน้องทำ53อยากจะใช้คอลีดมีเนียมก็ค่อยว่ากันนะครับเดี๋ยวมันจะเฟ้อไปมันจะใหญ่ไปอันนี้ใช้ของเดิมก่อน แล้วก็อันนี้จะเป็นกองหมกนะของที่ร้านใส่ตรงรุ่นเลยมีทุกรุ่นนะครับตั้งแต่ S3 ถึง S6 นะมีหมดตรงรุ่นไม่ต้องกลัวว่า slow ไม่อยู่นู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่กลัวเบิ้ลไม่เนียนไม่อะไรของพี่ตรงรุ่นตรงสเปคของรหัสเครื่องยนต์แน่นอนนะครับเบิ้ลใสนะครับรอบ 1,500 รอบขี่กำลังสนุกเลยมันเลยนะครับผม ส่วนกระเดื่องวาล์วอันเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะใช้ของเดิมก็ได้แต่น้องบอกเหลือไงผมเหลือไง option ผมเยอะไงนะครับจัดมาเลยนะครับผมอันนี้กระเดื่องวาล์วอัลลอยตัวดีสุดแล้ว งานไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนทั่วไปนะกล้าพูดเลยนะครับตัวนี้ดีสุดแล้วนะครับผม มันช่วยอะไรใช่ป่ะเบา รอบที่เรียกมาเนี่ยมันจะเร็วมันจะขึ้นแรงแล้วก็ใส่นะครับผมก็คือเรียกรอบได้ใส่อ่ะนะครับผมทนตัวนี้ดีสุดมันไม่ใช่งานตลาดทั่วไปที่เห็นนะไม่ใช่ตัว600 700 300อะไรไม่ใช่นะไม่เหมือนกันนะครับผมอันนี้อัลลอยจริงๆไม่ใช่อลูมิเนียมไปกลึงให้เหมือนอัลลอยไม่ใช่นะครับส่วนเฟืองตัวนี้เป็นเฟืองแท้เจาะนะครับผมถามว่าใส่ของเดิมได้ไหมก็ใส่ได้แต่น้องก็เหลือไงนะครับผมก็เหลือไงคนมันเหลือก็ใส่แบบนี้ไปนะครับอันนี้ไม่ต้องกลัวเรื่องความแข็งแรงแล้วแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับมุมองศาความแข็งแรงอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่ต้องกลัว ทีนี้ องค์ประกอบของตัวเครื่องยนต์นะครับ อีกหนึ่งอย่างที่อย่าลืมก็คือปั๊มติ๊ก อันนี้เป็น 5.5 บาร์หมกนะครับ อย่าลืมหักเขี้ยวตรงนี้ด้วย ถ้าเป็นของ 110i เนี่ยมันเป็นแม่แบบแม่พิมพ์นะครับผม อันนี้ต้องหักออกแล้วก็ใส่ไปได้เลยตรงรุ่นนะครับ นี่ ท้ายแรงๆแน่นอน ไม่ต้องกลัวว่าน้ำมันช่วงท้ายจะไม่ดี เปิดคันเร่งจะไม่เนียน ตัวนี้ช่วยได้นะครับผมที่บางคนเปิดคันเร่งไม่เนียน ท้ายไม่ลึกท้ายตื้อๆอื้อๆนะครับผมท้ายมีแต่เสียงรถไม่ไป ลงสเตอร์แล้วก็ไม่ไป รถมันจะมีรอบเหมือนกับมีกำลังแต่รถไม่ไปนะครับ อย่าลืมดูปั๊มติ๊กนะครับผม ทีนี้ก็ระบบเครื่องยนต์สมบูรณ์แล้วนะครับผมท่อนล่างเดิมโรงงานเลย เช็คให้ดีว่าก้านเกินยังใช้ได้ปกติ ถ้าก้านเกินยังใช้ได้ปกติก็คือจบไปนะครับ เดิมแล้วไม่ต้องไปกลึงไปล้างอะไรทั้งนั้นเลย ทีนี้มาเรื่องฝาสูบต้องทำยังไงใช่ไหมฝาสูบเนี่ยฝาเดิมๆอ่ะ port ทางเดินไอดีไอเสีย เปิดข้างละ 0.5 มิล หรือห้ามเกิน 1 มิลทั้งไอดีไอเสีย แค่นั้น แต่งตะปุ่มตะปำมาที่ว่าเป็นของเป็นทาง port ของไอดีไอเสียเนี่ยที่มันเป็นตะปุ่มตะปำเนี่ยแต่งออกแต่ง curve แต่งมุมออกไปนะครับ ตรงที่เป็นตะปุ่มตะปำแค่นั้นเลย หรือใครเห็นภาพไม่ออกนึกไม่ออกก็ดู วิดีโอเก่าๆพี่ทำไว้เรื่องการแต่ง port แบบเห็นฝาสูบเลยว่าต้องทำยังไงนะครับ ส่วนเบ้าฝาก็มัน 50 มิลอยู่แล้ว แต่ว่าลูกมันมีความนูนใช่ไหมลูกสูบเนี่ยเราก็ เบ้าฝาเนี่ยถ้ามีลงกลึงก็จิกมุมเข้าไปนะครับ จิกมุมเข้าไป กรีดเนื้อออกไปนะครับผมประมาณ 0.5 มิลนะครับผมถ้าใครนึกภาพไม่ออกดูวิดีโอจากที่พี่พูดนั่นแหละนะครับผมหรือหาลงกลึงไม่ได้ก็เอาปากกาเคมีกับปากเกนฝาสูบเนี่ยตั้งแล้วก็ทาบแล้วก็แต่ง นะครับขีดให้เป็นวงแล้วก็แต่ง curve ออกไปประมาณ 0.5 มิลคือแต่ง curve ของเบ้าฝาออกไปนะครับแค่นั้นเลยง่ายๆเลยนะครับผมแล้วส่วนใบวาล์วจะล้างหน้าใบวาล์วหรือเดิมๆก็ได้แต่ข้อควรสำคัญที่ต้องดูก็คือ บาร์เหล็กทั้งไอเดียเสียเนี่ย พอเราเอามือลูบอะนะครับมันจะเป็นคลื่นเป็นตะปุ่มตะปำอยู่แต่งให้มันรับ curve กันหรือใครมีตัวขยายบาร์วาล์วขยายบาร์ให้มันรับกันสวยเลย นึกภาพไม่ออกก็ดูวิดีโอตามที่พี่พูดเหมือนเดิมนะครับส่วนปั๊มน้ำมันเครื่องตัวนี้เป็นของแต่งนะไม่ใช่ของเดิมนะครับผมอันนี้ตัวแต่งตัวดีสุดและแรงกว่าเดิม2เท่านะครับนี่นะครับตัวเฟืองทดหนาตับเลยนะครับตัวนี้นะครับ ช่วยได้นะครับผมสำหรับคนที่ อุณหภูมิความร้อนสะสมยิ่งวิ่งแก๊ปวิ่งวินเหมือนชุดเนี้ยวิ่งแก๊ปวิ่งวินเนี่ยอย่าลืมเด็ดขาดเลยปั๊มน้ำมันเครื่องแต่งกับปั๊มติ๊กไม่ใช่ว่าถ่ายน้ำมันเครื่องบ่อยๆแล้วจะไม่เสียหายไม่พังบางทีมันอาจไปอุดตันแรงฉีดไม่พอใช้วันหนึ่งแรงฉีดไม่พอน็อกหลับลูกเบรกลูกติดจบเลยรีบไปส่งอาหารให้ลูกค้าส่งแก๊ปส่งวินเนี่ยกลายเป็นว่าเสียรายได้ไปเลยแนะนำว่า2อย่างนี้อย่าลืมเด็ดขาดนะครับผม แล้วก็ต่อมาก็คือ คลัตช์125ใส่110i เนี่ยตัวเนี้ยเซ็ตให้เรียบร้อยแล้วนะแต่จริงๆอ่ะจริงๆไม่ใช้ระบบเดิมก็ได้แผ่นคลัตช์ต้องใหม่หวีกดของเดิมเนี่ย ควรจะเปลี่ยนเป็นของแต่งแค่นั้นพอถ้างบน้อยมันหลักร้อยเองแต่ถ้าแบบเนี้ย 1,400 บาทพร้อมเซ็ตค่าสปริงแต่ว่า ถ้าใครไม่มีงบก็ตามที่พี่บอกถูกๆก็ได้นะครับผมของที่ร้านก็มีหรือแบบนี้ก็ได้นะครับผมอันนี้มันจะเผื่อต่อยอดไปทำ53ได้ไงนะครับผมแล้วก็คลัตช์ออโต้หน้าเนี่ยมันมีหน้าที่ทำไงรู้ป่ะพอเวลาเรา ตั้งคลัตช์อะไรดีมาแล้วสับเกียร์คือเกียร์ต่อเกียร์ดีแต่ว่าเวลาเราบิดคันเร่งออกไปมันกระเด้าหรือมันสะดุดมันอื้ออื้ออื้อนิดนึงอ่ะดูชุดหน้านี้ให้ดีน้องก็เลยเปลี่ยนทั้งหน้าทั้งหลังเลยให้มันจบเลยน้องก็บอกว่า พี่จัดมาอย่างเดียวเท่าไหร่ผมโอนหมดโอ้โหตึงเหลือเกินชุดนี้ถือว่าเป็นชุดที่ของครบนะครับผมส่วนระยะวาล์ว IDA เสีย 0.08 ทั้ง IDA เสียมาร์กตัว T ส่วนไตบนนะครับผมส่วนประเก็นกระดาษเดี๋ยวแถมให้แล้วประเก็นฝาทากาวเอาเดี๋ยวแถมให้อีกนะครับผมแล้วก็ส่วนสเตอร์นะครับผมยึดไว้เลย14 28ไว้ก่อนสำหรับรถวิ่งแก๊ปวิ่งวินนะ14 28ไว้ก่อนยังไงถ้า ตอนเย็นเราอยากไปซิ่งนะครับผมลงสเตอร์หลังได้อีกแต่ถ้ามี กระเป๋าหลังก็สเตอร์ตามที่พี่บอกนะครับ14 28 14 30สับกระเด้งทุกเกียร์แน่นอนอยู่ที่น้ำหนักของสัมภาระที่เราจะแบกและทีนี้ก็มาเรื่องท่อนะครับผมอย่างน้อยคอท่อต้อง26หรือ27เดินยาวเลยนะครับผม ไส้ท่อนะครับผมนะครับ28ห้ามเกิน30ประมาณนี้ใช้ได้นะครับออกจุก30ห้ามเกิน31ประมาณนี้ขี่ได้ขี่สนุกแล้วก็รถยังมีกำลังอัดนะครับผมถ้ามันโล่งกว่านี้รถมันจะเหี่ยวหรือรถมันจะเหนื่อยนะวิ่งจะไม่ข้ามรอบนะครับรถจะเหนื่อยเอานะครับผมนะครับใช้ประมาณนี้ยังไงก็วิ่งได้ระยะอาร์มเดิมนะครับรถจัดทรงหรือรถ touring ก็แล้วแต่บวกลบ GPS 5 ถึง 10 ประมาณที่พี่บอกเลยนะครับผม GPS 138นะครับผมถึง142 45บวกลบประมาณนี้แน่นอนนะครับผมและก็สามารถต่อยอดทำ53ได้โดยที่ว่าเปลี่ยนแค่เสื้อลูกนะครับผมแล้วก็แคมนะครับผมสปริงวาล์วแค่นั้นเองนะครับผมที่เหลืออย่างอื่นสามารถใช้ของเดิมได้แล้วก็แต่งฝาจะเป็นฝาอัปเกรดหรือจะเป็นฝาเดิมแต่งเอาก็ได้ยืดหยุ่นได้ประมาณนี้ถือว่าเป็นชุดที่โคตรคุ้มนะแต่อาจจะแพงหน่อยไม่จำเป็นต้องซื้อทั้งหมดเหมือนน้องคนนี้นะน้องคนนี้เขางบเหลือไม่จำเป็นเลยเอาเป็นว่าแต่งรถแต่งตามงบเพราะว่าของมันหลายอย่างมันราคามันก็สูงดีขึ้นไปนะเป็นเรื่องปกตินะครับผมใครอยากสั่งอะไรก็ดูหน้าโปรไฟล์พิมพ์เฟซช่างตู่วัดหานหรือเพจช่างตู่วัดหาน WNracing ทักทางใดทางหนึ่งพอนะผมแล้วก็ฝากติดตาม TikTok ช่างตู่วัดหานแล้วก็ช่อง YouTube ช่องใหม่ช่างตู่วัดหาน WNracing ใครติดตามช่องเก่าอยู่มาติดตามช่องใหม่ด้วยนะฝากติดตามทุกคนนะครับทุกคน ติดตามให้ด้วยนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับผมอะไรมีทุกอย่างพูดถูกพูดผิดนะครับอะไรมีทุกอย่างนะครับผมจะสั่งแคมแค่ตัวเดียวก็ได้มีทุกอย่างแหละเอาเป็นว่าตามงบที่เราอยากจะแต่งพร้อมแต่งดีกว่าจบงานง่ายสุดไปแล้ววัยรุ่นรักทุกคนโจ๊ะโจ๊ะ